สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจดูคาร์มอเตอร์ทุกๆท่านครับ วันนี้ดูคาร์มอเตอร์กรุ๊ปของเรานะครับ มีรถยนต์สวยๆนะครับ อีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถยนต์สีหวานแหววอย่างคันนี้เลยนะครับ Nissan Mach หนึ่งจุดสอง E MT นะครับ รถคันนี้สีชมพูนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ครับ กับราคาเปิดให้คุณลูกค้าเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถยนต์ Nissan March Eco Car คันนี้นะครับ สีชมพูคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปชมรอบๆคันไปพร้อมๆกันครับ ในส่วนบริเวณของกันชนหน้านะครับของรถยนต์ Nissan Mach หนึ่งจุดสอง E MT คันนี้นะครับ เป็น แบบรังผึ้งนั่นเองนะครับ ข้างบนก็เป็นรังผึ้งนะครับ แล้วก็พร้อมกับมีเส้นสายของโครเมียมคาดมาด้วยตัดกันทำให้ดูเข้ากันเป็นอย่างดีนะครับ พร้อมกับโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ครับ และรถยนต์คันนี้นะครับ มีของแต่งอย่างชิ้นนี้มาให้ด้วยด้วยครับ เป็นลิ้นกันชนหน้านะครับ ตัวนี้แถมให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ทางเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เราแถมให้ฟรีนะครับสำหรับลิ้นกันชนหน้าตัวนี้ครับ ในส่วนของบริเวณไฟหน้านะครับ ดวงไฟจะมี ความ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับทำให้ระบบการส่องสว่างเนี่ย ชัดเจนในเวลากลางคืนมากขึ้นนะครับ เป็นระบบส่องแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับสำหรับโคมไฟด้านหน้านะครับ และบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่ติดตรงบริเวณแก้มทั้งสองข้างไว้ให้ตรงนี้นะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับ ตัดกับสีชมพูเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูในส่วนของแม็กและก็ยางนะครับ สำหรับรถยนต์ Nissan Mach หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ได้ให้เป็นล้อแต่งมานะครับ เป็นล้อของยี่ห้อ โบ k เลสซิ่งนั่นเองนะครับ รุ่น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมกับยาง สองศูนย์ห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ เป็นของแต่งที่เป็นออปชั่นเพิ่มที่เราแต่งเพิ่มให้คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เราแถมให้ฟรีนะครับสำหรับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ รุ่นนี้นั่นเองนะครับ และ บริเวณด้านข้างนะครับ จะมีสติกเกอร์ เป็นลายตัดกับสีชมพูให้ คุณลูกค้าแถมให้คุณลูกค้าไปอีกนะครับสำหรับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ และในส่วนของบริเวณด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับและในส่วนของด้านท้ายก็จะมีพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนปัดด้านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับรถยนต์ Nissan March รุ่นนี้นะครับแล้วก็โลโก้ March นะครับโลโก้นิสสันอยู่ครบนะครับตรงจุดจากโรงงานนะครับตัวนี้ครับบริเวณด้านท้ายครับและด้านบนนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ รถคันหลังจะได้มองเห็นเราชัดเจนนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกนั่นเองนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูบริเวณด้านในของรถยนต์ Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะครับแน่นอนครับเป็นระบบเกียร์แบบธรรมดาหรือเกียร์ manual นั่นเองนะครับตัวนี้จะไม่ใช่ระบบเกียร์แบบออโต้นะครับเป็นเกียร์ห้า speed นะครับตัวนี้เป็นระบบ manual นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับและในส่วนบริเวณคอนโซลกลางนะครับคอนโซลแผงควบคุมแอร์อะไรก็จะมีเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ซี ดี แล้วก็ระบบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเป็นระบบ เสียบสายเครื่องเล่นเข้ากับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับระบบแอร์นะครับก็จะเป็นระบบแอร์แบบหมุน ปรับธรรมดานั่นเองนะครับสำหรับ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ และในส่วนบริเวณของเบาะนะครับรถคันนี้นะครับได้ให้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นผ้าสีขาวคาดสีดำมาให้นั่นเองนะครับในส่วนบริเวณของห้องโดยสารมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับไม่รู้สึกว่าแคบหรือกระทัดรัดจนเกินไปนะครับถึงแม้เราจะมองดูรถที่ภายนอกว่าเป็นรถที่ทรงเล็กนะครับแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าได้เข้ามาทดลองขับนะครับได้ลองนั่งดู ห้องโดยสารด้านในมีพื้นที่ เหลือๆนะครับค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะครับสำหรับ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับและในส่วนแผงควบคุมบริเวณแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะประกอบไปด้วยปุ่มล็อกกระจกขึ้นลงนะครับปุ่มล็อก มือเปิดมือปิดนะครับตัวนี้แล้วก็ปุ่มเลื่อนขึ้นลงกระจกทั้งสี่บานนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูในบริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะครับบริเวณด้านหลังก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับพอสมควรนะครับไม่ได้ถือว่ากว้างจนเกินไปนะครับเพราะว่าด้วยลักษณะของรถที่มีค่อนข้าง มีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็สามารถบรรจุของได้ในระดับหนึ่งนะครับและข้อดีของรุ่นรุ่นนี้ก็คือเบาะนะครับด้านหลังจะสามารถพับไปได้ครับเผื่อกรณีที่เรา เดินทางไกลนะครับ แล้วเราไปแค่สองคนนะครับ อย่างนี้ก็สามารถพับแล้วก็ส่วนพื้นที่ด้านหลังก็สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเหมือนกันครับ และในส่วนบริเวณของห้องเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าซื้อรถยนต์ที่เรานะครับ เรามีการตรวจสภาพเป็นอย่างดีนะครับน็อตทุกตัวไม่มีการขยับนะครับ คานหน้าเป็นคานเดิมนะครับ สติกเกอร์แผ่นเพจอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบตรงจุดจากโรงงานเหมือนเดิมนะครับ และรถยนต์ Nissan Mach หนึ่งจุดสอง คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบนั่นเองนะครับ มีโหมด Eco นะครับทำให้อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันน้อยลงนะครับ หรือทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ รถคันนี้สามารถเติมน้ำมัน เบนซิน แก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่ง และก็น้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นั่นเองนะครับสำหรับ Nissan Mach หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Nissan March หรือน้องชมพูคันนี้นั่นเองนะครับรถคันนี้ผมบอกราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ขอแค่ท่านมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับอาชีพที่ท่านทำนะครับ และรถคันนี้นะครับเครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับ รับรถศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถยนต์ Nissan March คันนี้ หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง หก แปด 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 นั่นเองนะครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือทักเข้ามาทางแฟนเพจนะครับ ดูคาร์มอเตอร์อุบลราชธานีของเราก็ได้นะครับ หรือท่านใดที่อยากจะเข้ามาทดลองขับนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมดูคาร์มอเตอร์นะครับ อยู่ติดกับตะวันแดงอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมเซลล์เสกและก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ ดูคาร์มอเตอร์ สวัสดีครับ